สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้คลิปนี้เราก็จะมาเล่ากันต่อถึงวิธีติดช่ออุบะค่ะ นี่ค่ะ ที่เราเสร็จทำเสร็จในวันนั้นแล้วเราจะมาติดช่อแล้วก็พันพันรอบคอของอุบะกันนะคะ สิ่งที่ใช้คือหนึ่งเข็มใหญ่ค่ะ เข็มใหญ่ตรงนี้เราจะมาเอาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ตรงนี้เลย ทิ่มเข้าไปอย่างนี้แล้วก็แหย่ช่ออุบะเข้าไปค่ะ แต่ช่างหลายๆคนจะทำไม่เหมือนกันนะคะ แต่ของยายนุ้ยทำอย่างนี้ค่ะ สักครู่ค่ะ เราจะแหย่เข้าไปเลย บางคนก็สิว่าเสียงค่อยเด้อค่ะ ภาษาไทยไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะ คนอีสานค่ะ ยายนุ้ยเป็นคนอีสาน นี่ค่ะ แหย่เข้าไปประมาณนี้แล้วก็จะมัดไว้เลยจ้า มัดให้แน่นนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ จะได้ออกมาอย่างนี้ แล้วทีนี้เราจะมาติดรอบคอ ให้มันได้ออกมาอย่างนี้นะคะ รอบคอ เพื่อที่จะเป็นอันติดโบ เรามาเริ่มติดกันเลยนะคะ เราจะติดสีโอรสชมพูโอรสค่ะ นี่คือชมพูโอรส วันนี้จะอยู่ในดงกุหลาบค่ะ เราจะใช้กาวเทียนนะคะ แท่งเดิม แล้วเราก็จะมาเอาผ้าพันตรงคอเลยค่ะ พันตรงคออย่างนี้นะคะ ติดกาวไว้นิดนึงค่ะ ติดกาวไว้ แล้วเราก็จะพัน พันให้รอบ ช่างหลายๆคนอาจทำไม่เหมือนกันนะคะ แต่เทคนิคของยายนุ้ยจะมีอย่างนี้ ทำแบบนี้ให้ดูเลยค่ะ เราจะซ่อนปมตรงนี้ค่ะ ซ่อนปมไว้ และจะติดกาวไว้ บีบกาวใส่ตรงนี้เลยค่ะ อาจจะทำยากนิดนึง ซ่อนปมบีบกาวใส่ จากข้างหลัง ข้างหน้าติดเสร็จแล้วนะคะ ตรงคอข้างหน้าเราติดเสร็จแล้ว เราจะมาใส่กาวข้างหลังตรงนี้ค่ะ เอากาวใส่แล้วเราจะมีแผ่นกระดาษเล็กๆอย่างนี้นะคะ แผ่นกระดาษเพื่อที่จะมาติดใส่ตรงนี้ให้คออยู่ บีบกาวลงไปเลยจ้า กาวหมดพอดีเลย ขออนุญาตติดใส่แท่งกาวก่อนค่ะ บีบกาวใส่อย่างนี้เลยค่ะ คนไหนที่พร้อมทำแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ บีบกาวเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเอากระดาษเนี่ย เขี่ยกาวค่ะ เขี่ยกาวแล้วเราจะติดกระดาษใส่ตรงนี้เลย กระดาษแข็งนะคะ กระดาษแข็งทั่วไป และแล้ว ก็เป็นอันเสร็จการพันคอดอกไม้ค่ะ คนไหนที่ทำไม่ทันก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่หมอนสม๊อค ชาแนลนะคะ ทางช่อง YouTube เลยจ้า นี่ค่ะ และคนไหนที่สนใจจะเรียนทำกุหลาบก็บอกเข้ามาใหม่ด้วย เพราะว่าเสียงยายนุ้ยมันค่อยไปค่ะ พยายามพูดดังๆแล้วจ้า ช่อนี้เสร็จแล้ว แล้วถ้าคนไหนทำโบเสร็จแล้วก็สามารถติดพร้อมไปด้วยเลยค่ะ ก็จะติดติดประมาณระหว่างกระดาษกับตรงนี้ก็จะให้อยู่อย่างนี้นะคะ คนไหนที่พร้อมกับ แต่ของยายนุ้ยยังไม่ได้ทำโบเลยจ้า คือวันนี้จะมาสอนพันคอก่อนค่ะ พันคอช่อกุหลาบ เผื่อคนไหนทำไม่ทันเอาอีกช่อแล้วกันนะคะ เพิ่มให้อีกช่อหนึ่งสีเขียวแล้วกันเห็นชัดดี สีเขียวนะคะ นี่เขาเรียกเขียวตองค่ะ ทางร้านจะเรียกเขียวตอง อันดับแรกเราจับ เราต้องมองด้วยนะคะ เวลาเราใส่ตรงนี้ ตรงนี้มัน คือเราทำเป็นคนละชั้นกันนะคะ ตรงนี้ใส่น้อยดอกรักน้อย ตรงนี้ดอกรักจะยาว เราก็จะมาพันคอ หนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้วติดกาวไว้เลยค่ะ เอากาวเราติดไว้เลย นิดนึง แล้วก็พันค่ะ พันเข้าไปให้สุดผ้า แล้วก็ล็อกไว้เลยค่ะ เอาสอดเข้าตรงใต้คอ ใต้คอชายมาลัยเรา เราจะเพื่อที่เราจะล็อกไว้แล้วติดกาวตรง ตรงนี้นะคะ เนี่ย ติดกาวกันเลยจ้า บีบกาวใส่ ติดเสร็จแล้วก็จะมาใส่ข้างหลังค่ะ เอากาวใส่ข้างหลังตรงนี้นะคะ บีบกาวใส่ แล้วก็จะติดกุดกระดาษใส่ค่ะ กระดาษแข็งนะคะ สามารถเก็บตามกล่องขนมหรืออะไรไม่จำเป็นต้องซื้อค่ะ แต่ของยายนุ้ยเอาข้างหลังกาวเทียนที่เขาแถมมาให้กับกาวเทียนค่ะ ติดเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็สิได้ออกมาประมาณนี้ละค่ะ ต่อไป เราจะมาทำสีชมพูละกันค่ะ สีชมพู พันคอสีชมพู ผ้าเราก็สีชมพูค่ะ คนไหนที่ทำไม่ทันสามารถทักเข้ามาถามได้นะคะ ยินดีตอบให้ทุกคำถามแล้วก็จะสอนค่ะ สอนฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย พันหนึ่งรอบ พันหนึ่งรอบ ติดกาวไว้ค่ะ ติดกาว แล้วก็พัน เก็บชายผ้าค่ะ ซ้อนตรงคอ ดึงแน่นๆเลยค่ะ ดึงแน่นๆได้ แล้วก็ติดกาวไว้ ติดกาวไว้เสร็จปุ๊บ ยกขึ้นมาค่ะ เวลาเราติดกาวเราก็มองว่าดอกสั้นๆเอาไว้ข้างหน้านะคะ ดอกยาวเราจะเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็ติดกระดาษค่ะ ติดกระดาษด้านหลัง หยอดกาวลงไป กระดาษติดค่ะ เอากวาดนิดนึง เพื่อให้กาวขยายออก แล้วก็ติดไว้ค่ะ ได้แล้วจ้า แป๊บเดียวค่ะ ใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียว แล้วก็ไม่ยากด้วย ใครที่สนใจทำก็ดูได้นะคะ และคลิปนี้ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ วิธีติดคอพันคอช่อกุหลาบค่ะ เพื่อจะให้สวยงาม คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่สนใจก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube หมอนสม๊อค ชาแนล ค่ะ และเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ